นี่พอแกงอยู่ว่าติ
แต่บ่เก่งเพราะเขาเจ้าฮู้จัก
แม่น เขาเจ้าเซียน เขาเจ้าฮู้เนาะว่าหม่องมันออกหม่องใด เขาเจ้าก็ไปหาเอาเนาะ
เจ้าเข้าไปลึกๆ โอ้
เฮาบ่ฮู้เนาะ
ไป
เอาขึ้นจากตาดนกเขียนไปนี่ประมาณจักกิโล ฮอดบ่ ฮอดโลบ่
ฮอดอยู่เด้
ฮอดอยู่แม่นบ่ ป๊าด
โลกว่าๆ นี่
ป๊าด มันเป็นโคกแม่นบ่ข้างเทิงน่ะ
เป็นโคกเป็นเดิ่น
ใหญ่บักใหญ่เลย
ใหญ่หั่นแหล้ว บ่เคยไป
หลง
บ่เคยไปไกลคักๆ แล้ววะ
เฮาก็ไปหม่องเฮาเคยไป
ไป
ไปไกลก็บ่ได้ครับ
ไกลย่านหลง
ย่านหลงเนาะ เพราะว่าเฮาบ่เคยไปเนาะ
มื้อนั้นมานำกัน หลงผู้หนึ่ง
มื้อใด
มื้อก่อน
โอ้
เพิ่นไปลัดเอาอยู่หนองยาว หลงจากนี่ไป
ป๊าด
ย่างผู้เดียว
หลงอ่ะ
เออ
ย่างกลางเขาไปเลย บนเขาไปเลย
เราฮู้จักเด้ ตัวนั้นเราเก่งอยู่ แต่ว่า
แต่ว่าหลง
เราคือหลงอะ
โอ้ แต่ว่ารถจอดไว้นี่
รถจอดไว้นี่ ใครอยู่มีโทรศัพท์
ยังโทรได้อยู่ ไปลงไสบัดนี้
พู้นแล้วไป
ทางบ้านเทพบ่ หรือทางบุงคาพุ้น
ลงบ้านหนองยาวนั่นแหม
หนองยาว พี่
เออ
ทางพี่ด้วยหนองยาว
เออ นี่แหละ เลยบ้านนั้นคำภูไปนี่
โอ้ แสดงว่าไปลงแถวบ้านเทพ โซนบ้านเทพเนาะ หลง
เพิ่นนั่น
บัดนี้ขี่รถไปฮับเอาพี่บ่บัดนี้
ไปฮับเอาแล้ว
เลยสะพานหินไปพุ้นบ่
ไปเห็นคนนั่นไทบ้านหั่นแหละ ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์มานำเขา
โอ้ <laughs> โอ้ อันตรายเด้เนาะ หาเห็ดนี่เนาะ ขนาดเซียนหาเห็ดเด้เนี่ยเนาะ
เราหั่นแหละเป็นหัวหน้าหมู่ข่อย
โอ้
หมู่ข่อยลงมา
มาจากบ้านไหนเกาะ บ้านนาแสงเนาะ
นาแสง
โอ้ย หลงเนาะ ถ้าโดนบ่ดิ ลงมานี่
โดนเติบอยู่เด้
แม่นบ่ ก็คือบ่เห็นลงมาจักเทื่อว่าติ
โทรบ่ติดได้ทีแรก
เออ
มันมีคลื่นเนาะ
เพิ่นก็สิย่างหาจนหม่องมีคลื่นพุ้นล่ะเนาะ บัดนี้เพิ่นได้เห็ดหลายบ่ครับ
บ่หลาย มันมีแต่อันย่างอย่างเดียว
โอ้ มีแต่ย่าง มันยามมันค่ำ มาจักโมงมื้อนั้น
มาแต่ดึกอยู่มื้อนั้น 6 โมง
บัดนี้ได้กลับจักโมงครับบัดนี้
กลับ
พ้อกันน่ะ
บ่าย 3
ป๊าด บ่ได้เห็ด
ได้อยู่ พวกผมได้ส่ำนี้แหละ
แต่ว่าเราเนี่ยย่างอย่างเดียวเพราะว่าหลงแล้ว
เออ
โอ้ คือฮู้ว่าตัวเองหลงนี่ก็บ่ได้หาเห็ดแล้ว ก็คือหลงก็คือย่างอย่างเดียวว่าอยู่หลงหม่องใด คือ
มาถ่าอยู่นี่ 2 ชั่วโมง
เออ
นั่งถ่า
แสดงว่าเฮาลงมานี่ช่วงประมาณบ่าย เที่ยงบ่าย
5 โมง
5 โมงเช้า
เออ 5 โมง
รอจนฮอดบ่าย 3
รออยู่นี่ประมาณ 2 ชั่วโมง
โอ้ บ่าย 2 ทีมงานบ่ครับนี่
แม่นอยู่ ผู้เดียว บ่แม่น บ่แม่น
โอ้ ได้เต็มตาแท้วะ
ได้เลย เขาเจ้าอยู่กับ
เนาะ ฝนก็ตกตะลินครับพี่น้อง มาเบิ่งอันหม่องเขาเจ้าขึ้นไปหาเห็ดเนาะ โอ้ เขาเจ้าใส่เกิบขึ้นไปเลยเนาะ บ่ได้ใส่รองเท้า ใส่บูทใส่หยัง ปาด เต็มตาครับพี่น้อง <laughs> เมื่อยแอแล้ววะครับนั่น โอ้ย สะออนเด้ เพิ่นเพิ่งลงมาครับ ขึ้นตั้งแต่จักโมงนี่ครับอ้าย
โอ้ ขึ้นตี 5
ขึ้นแต่ตี 5 ปาด ขอเบิ่งแหน่
เห็ดถ่านหลาย
เห็ดถ่านหลายบ่ ปาด เห็ดถ่านหลาย เอา เห็ดละโงกมันบานหลายตัวนี้แหม
เออ
โอ้
ตอนมาเห็นเขาเจ้านั่งถ่ายอยู่หั่นบ่ ปากทาง
อันนี้เห็ดอิหยังครับ เห็ดละโงกแดงบ่นี่
เฮ้ย
นี่น่ะ
บ่แม่น เห็ดน้ำหมาก น้ำหมาก
โอ้ เห็ดน้ำหมาก ปนกันเนาะ
บ่ได้ฟังเพลงนี่ อิดบ่
ป๊าด ดอกนี้คือไง โอ้ย ยาวเนาะ
เจ็บตา
เห็ดละโงกครับพี่น้อง ทับกันไป ไป
โอ้ย
อยู่บ้านไหนครับนี่ อยู่บ้านไหนครับอ้าย
นี่แหละ มันสะแบงพุ่นละ
มาสะแบงไป โอ้
ปวดขา
เห็นหมู่พอได้ก็ดันมา
เออ
กัดแข้วกัดข้างใส่
มาตั้งแต่ตี 5 ครับพี่น้อง ไปละได้เต็มตา พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง อันนี้ก็รอทีมงานเนาะ รออีกจักคนครับนี่
สี่คน
สี่คน